สมุนไพรแก้ท้องเสียให้กับวัวกับควายที่หลายๆคนสามารถทำเองได้ที่บ้านโดยไม่ต้องพึ่งยาหมอ สวัสดีครับผมแซมหนุ่มโบราณวันนี้นะครับผมมีสูตรสมุนไพรแก้ท้องเสียให้กับวัวกับควายนะครับที่ทุกคนสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับมาฝากทุกคนอ่ามาฝากพี่น้องกันนะครับผมเป็นสูตรสมุนไพรที่ทำมาจากพ่ออินถาสมตานะครับเป็นผู้คิดค้นขึ้นมาพ่ออินถาสมตาเป็นเกษตรกรที่ทำเกษตรผสมผสานจะมีความรู้เรื่องสมุนไพรเยอะมากๆแตกฉานเลยก็ว่าได้นะครับเป็นเจ้าของศูนย์เรียนรู้เรื่องการเกษตรและการเลี้ยงสัตว์นะครับตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมก็เลยรู้เรื่องสมุนไพรเยอะมากๆนะครับวันหนึ่งนะครับวัวกับควายของคุณพ่อนะครับป่วยท้องเสียพ่อก็เลยทำยาสูตรสมุนไพรตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เอาไปทดลองให้กับวัวกับควายของพ่อของตัวเองนะครับกินปรากฏว่าหายเป็นปกติโดยไม่มีผลข้างเคียงก็เลยเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่น้องได้ไปลองเป็นตัวเลือกทำกันไปปรับใช้กันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสูตรสมุนไพรนี้มีอะไรบ้างนะครับผม สูตรสมุนไพรก็มี ฝักคูณแก่บดหรือทุบ สี่ถึงห้า ฝัก ใบฝรั่งบดหรือทุบหนึ่งกำมือ ใบทับทิมบดหรือทุบหนึ่งกำมือ แล้วก็น้ำตาลหรือน้ำอ้อยนะครับหนึ่งกิโลกรัม แล้วก็เตรียมน้ำสะอาด แล้วก็หม้อต้มไว้ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณกันว่าแต่ละอย่างนะครับสรรพคุณมีอะไรบ้างนะครับ ฝักคูณแก่นะครับสรรพคุณก็จะเป็นยาระบายยาแก้ท้องผูกนะครับผมแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับใบฝรั่งก็จะแก้ท้องเสียท้องร่วงใบทับทิมนะครับก็จะแก้ลำไส้อักเสบท้องร่วงอ่าส่วนน้ำตาลแล้วก็น้ำอ้อยเนี่ยก็จะบำรุงธาตุแก้ท้องผูกแล้วก็บำรุงร่างกายให้แข็งแรงนะครับผมอ่า อันนี้คือสรรพคุณโดยย่อนะครับของวัตถุดิบที่เราจะนำมาทำเป็นสมุนไพรแก้ท้องผูกท้องเสียให้กับวัวกับควายกันนะครับผมวิธีทำนะครับก็นำฝักคูณใบฝรั่งใบทับทิมแล้วก็น้ำตาลเนี่ยมาต้มรวมกันนะครับผมโดยเติมน้ำสะอาดเนี่ยให้พอท่วมนะครับ ใช้ไฟประมาณปานกลางต้มสามสิบนาทีประมาณนั้นนะครับผมพอทุกอย่างเดือดได้ที่ออกมาเป็นตัวยาแล้วนะครับก็นำมาตั้งไว้ให้เย็น พอเย็นปุ๊บเนี่ยครับผม ก็ เอาตักยา หนึ่งแก้วนะครับแล้วไปผสมน้ำสิบห้าลิตรแล้วก็เอาไปให้ควายดื่มกินแทนน้ำนะครับ ให้ดื่มไปเรื่อยๆดื่ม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 ทุกๆวันจนกว่าควายจะหายท้องเสียพอหายเป็นปกติแล้วก็ให้หยุดกินทันทีนะครับนี่ก็เป็นสูตรยาสูตรหนึ่งนะครับที่เราควรจะมีความรู้ติดตัวไว้นะครับส่วนจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ก็แล้วแต่ทุกคนจะนำไปทดลองกันนะครับก็เป็น ยาตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่ ไม่รู้จะรักษายังไงก็เอาวิธีนี้ไปรักษากันได้เป็นวิธีของพ่ออินถาสมตากันนะครับผมอ่ะโอเคถ้าใครอยากรู้เรื่องไหนก็สอบถามกันมาหรืออยากจะให้ทำคลิปอะไรก็สอบถามกันมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับฝากทุกคนนะครับติดตามด้วยที่เพจ Facebook แซมหนุ่มโบราณและก็ YouTube แซมหนุ่มโบราณนะครับแล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเอาวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม